Oh, just
Um,
Hello everyone.
hello everyone.
Hello.
Hi.
อ่าสบายดี
Sabadi.
ตอนนี้พวกเรากำลังสิออกไปอันเฮียนขับรถอยู่อันอ่ากองอันขี้ทรายหรือว่า sand dune.
Yeah, we're just looking for the sand dunes.
Okay, let's see together. ฮอนหางค่ายกระแลมเราไปกระแลมกันยาไอศครีมกันตึงๆซื้อกระแลม
Um, what do you guys want?
Oh, it's okay.
I'll pay.
Uh,
I'll pay. Yeah.
you got uh, chocolate?
อันนั้นแม่นอันนั้นเนาะหาน
Chocolate?
ค่ายน้ำชา
One chocolate. What do you want then?
อ่า chocolate, please.
Two chocolate. It's naan.
How much for this one?
Three reals, I think.
อืมตอนนี้เนาะมีแต่อันนั้นสามอันสามอันเรียวกับประมาณ one dollar
One dollar.
อืมหนึ่งดอลลาร์หรือว่าอันนั้นเนาะสิบพันกีบ
Not even.
It's not as good as the one, one at the Kingdom Seaside, though.
No. Getting old, man.
ได้ไอศครีมแล้ว
Falling apart.
อืมแซ่บอยู่
Yeah.
Get some tea, man. Karak.
อันนี้แม่นอันนั้นเนาะซาน้ำชาสลี
You know, if you if
ทุกคนตอนนี้มาฮอดบอนที่ว่าจะเฮียนขับแล้วเนาะจะเห็นเป็นกล่องขี้ทรายหลายๆอยู่เพิ่น
right, so let's put it in few ideas.
We're gonna go into the, try to go over a dune today. That's the main
Yeah.
objective.
เดี๋ยวสิลองขึ้นไปอันนี้เนาะไปอันกองขี้ทรายแต่ว่า
Probably uh, not the big one.
ลองอยู่แถวนี้ก่อนลองเบิ่งรถก่อนลองอยู่แถวอันนี้ก็มันจะบ่เป็นอันนี้ก็ขี้ทรายคือกันแต่ว่ามันจะบ่อันนั้นเนาะบ่มันยังแน่นอยู่นะมันบ่สนบ่ซอฟหรือว่าบ่อ่อนปานใด
Someone stole my car. Yeah, so we probably won't go over the big one today. We'll try to go over some small ones. You can see some cars out there in the distance.
ก่อนนั้นก่อนจะขึ้นไปกองขี้ทรายเนาะต้องได้อันนั้นก่อนเอาอันเอาลมออกจากอันตีนรถก่อนเพราะว่าคันตีนรถแข็งเนาะมีโอกาสที่จะว่าอันซิงหรือว่าอันขาหันอันลายเนาะก็เลยว่าต้องได้เอาอันลมออกก่อนเมื่อกี้เจ็บแล้วแล้วก็อ่าเวลาที่เราไปพุ่นเนาะถ้าว่ารู้สึกว่ารถขานะหรือว่ารถบ่ปิ้นนั้นแม่นให้เซาเลยเนาะบ่ให้ไปต่อเพราะว่าถ้าบืนไปต่อมันจะแฮงอันนั้นแฮงขาอยู่นั่นเนาะแฮงขาหรือว่าแฮงซิงอยู่อันขี้ทราย ทุกคนบ่อนนั้นเนาะจะเป็นอันนั้นเป็นทะเลทะเลแล้วก็ต้นนั้นจะเป็นนั้นคล้ายๆคือทะเลทรายเราสามารถเบิ่งได้โดยที่ว่าอันนี้เนาะจะเป็นอันนั้นไปเลยนะเป็นเกลือ เมื่อกี้ลองชิมเบิ่งแล้วเนาะเค็ม เป็นเกลือปนกับขี้ทราย จะเป็นแข็งๆจังซี่อยู่แม่นหมดเลยเนี่ยเป็นเกลือหมดเลย เป็นคราบขาวๆแม่นหมดเลย ตอนนี้เนาะกำลังอันนั้นเอาอันลมออกจากรถให้มันเหลือประมาณอันนั้นเก้าแปดทุกคนตอนนี้รถขา <laughs> กำลังขุดอยู่เด้อซอกในห้องเอาออกเทื่อที่สองแล้ว <laughs> ตอนแรกเนาะมันคาอยู่อลูล่าเขาเจ้าได้มาดึงให้แต่ว่าอยู่นี่เนาะบ่ไกลหลายเดี๋ยวท้าเบิ่งรอเอาอันนี้อันนั้นอันนี้ห้องมาเบิ่งเนาะสิได้บ่เจ้า
Yeah. So the first dune we didn't make it. Too sandy, and then
อือฮึ
we tried to reverse and the wheels have uh, span.
อืม
So luckily we found some like fake grass.
อือฮึต้องไปต่อไปต้องอันนั้น ต้องเอาถ้อยกลับคืนกำลังสิขุดแล้วก็เอายังห้องติดเลิกก่อน
And some water before I start. Yeah, but
I think we can just get this bit out from underneath here.
yeah, not,
Then we'll be all right.
not.
Then it's worth trying.
โดย โอเค
Not this bit, but
ตอนนี้โจกำลังอันนั้นสิลองอันนั้น อีกตึงมาหนึ่ง Yes, go down, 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 down.
Ah.
Babe, don't stop it. Just don't stop and go, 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 and then uh, done.
Yeah, if you're moving, just just go for it until you're back on the
Off the clutch.
ข้าก็คิดออกว่ามีอันนั้นเนาะมีอันผ้าเสื้อที่เอามานั่งเล่นเดี๋ยวอันนั้นสิเอาลองอันห้องอันนั้นติดรถลองเบิ่ง
One.
ไป Stop, stop. <laughs>
Three,
Three, two, one.
two, one.
Go.
Ah.
เขาเจ้าอันเห็นเนาะเขาเจ้าเราจะมาช่วย <laughs> เขาเจ้ากำลังนั้นเนาะเอาลมออก คิดว่าเอาลมออกบ่พอเนาะก็เลยว่าต้องเอาออกตึงเพราะมันแห้งกว่าเก่าเพื่อจะได้เป็นงานกว่าเก่า
ਕੱਢੀ ਜਾ, ਕੱਢੀ ਜਾ, ਨਹੀਂ ਦੇ ਢੇਰ ਥੋੜੀ ਇੱਧਰ ਆ ਤੋੜ ਕੇ ਤੇ ਦੇ ਕਰਨਾ।
They're going for a radical.
มาแล้ว Thank you. โอ้ Thank you. เย้
Mumtaz.
รถออกได้แล้ว
Sandstorm.
Yeah.
Sandstorm.
Oh.
Alhamdulillah. <laughs> Okay. I think.
<laughs>
Oh,
Dawn breaks, but you want you you would want to you know start at um
I could do that on a Friday. No, no problem.
yeah using fetch me my long
Oh yeah.
my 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 long nail.
You just stab your finger in it.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, anything you've got, like even just um yeah, a twig will be fine. Although it's not the best place in the world for twigs, but
Ah. Oh shit. Ah, just. Do you know what? That one is not as soft as this one.
yeah, yeah, you know, you're right. You're right.
Doing it bare feet.
Yeah, yeah.
Cultural experience.
Cultural experience.
Look, that card does it easily.
Yeah. Really, you know, um, experience with writing anything academic was my Delta Module three. But yeah, that, that, that seemed to, that was.
ตอนนี้กำลังสิเอาอันนั้นเนาะลมเข้ารถคืนสิออกมาแล้ว
Ah.
ตอนนี้เรากำลังสิออกกลับแล้วเมื่อกี้ให้กับเจ้าลองพาขับเนาะต้องได้ขับแบบว่าไวหลายเนาะแล้วก็
Okay.
อ่ารู้สึกว่าเรายังบ่ทันชำนาญเทื่อต้องไปฝึกอีกตึมก่อนหั้นน่ะเดี๋ยวมื้อหน้าจึงมาลองใหม่
<laughs> um. So, do we know his WhatsApp?
สำหรับ มื้อนี้เนาะขอบใจหลายๆที่ว่าคำเบิ่งวิดีโอของพวกเรา
Uh, yeah, yeah,
เดี๋ยวมื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าพบกันใหม่สำหรับมื้อนี้สบายดีบ๊ายบาย
yeah. Yeah, it's all right. That that front left one, we don't really know what it's at now.
Yeah.
Um, so that might need a bit more.